กรอก อืมอืม รับไปตื้นหนึ่งเลยยีต้าเป็นมีเป็นด้าเลย อะไรเนาะ อืม เป็นเรื่องวันนี้มันจังอะ
เส้นวุ้นเส้นอร่อยวะ
ประมาณคุณสั่งแค่ไหนหรือไหมมาม่า
แล้วนะ
อืมเผ็ดเร็ว
กินผักกินผักดับเผ็ด
อืม
ซึ่งไม่มีน้ำกิน
เออตายแล้วเว้ย ไม่ถือน้ำอ่ะ ตายเหรอ
อืมเราตาแล้ว โอ๊ย ได้สู้แล้วอะ
ฝนตกแบบ ตั้งแต่มาเลยคืนแม่แกไม่หยุดนี่
แต่ว่า
อย่าบอกนะน้ำไม่ท่วมแล้ว พักการท่วมไว้ก่อนได้ไหมคะ โอ้ย อืม ไม่หักสุดน้ำ อืมใส่พริกพิษชีวิตเปลี่ยน
เออตกใจเลยใส่ก้อนนั่นลงไป ดูถ้ากินลงไปดัง <laughs> วะ
เออเมกาก็ตกใจเมกาว่าตายแล้วถ้วยละห้าสิบ กำไรหายไปแล้วยี่สิบห้าบาท ครับ อืมรู้สึกว่าคนเนื้อเนื้อก็เยอะนะ ถ้าเราสั่งกันมารวมอ่ะ
ใช่พอพี่ตักไอ้นี่ไอ้เส้นไอ้เส้นว่าไส้อ้นให้เยอะมาก ตึ้งตับ
อืม
เลือดเนื้อ
ตับเยอะมากนี่ ตายเลยไม่ได้ซื้อให้พี่ ลืมเลย <laughs> ลืมซื้อให้พี่เลยตายแล้ว
เอาไปไหมไหมล่ะ
แมว อุ้ย
เรื่องต้องไปอยู่ตื่นไง
โลแล้วเว้ย ท่านละหลาคุณมีอะไรมาเนื้อ อืมปลาเผา
อืมไปซื้อแล้วนั่นสิ
ปลาเผาปลาเผา
แล้วที่เรากินกันแต่ว่าแต่ซื้อไงแต่ว่า
อืมตายแล้ว พลิกเป็นก้อนเข้าไปเร็วเข้าไปเร็ว
ใครที่
อืมตกขึ้น ไปแล้ว
มันมีน้ำนะ
งาม
กินผักกินผัก
เอโอ้ย พี่ อ๋อ เนี่ยนี่เปิดเนี่ย เปิดสวิตช์แอร์ออกติดน้ำมันเนี่ย
ปิดเลยแล้วสิ
ไม่เอาไอ้เอ้ยไม่เอาตายเลยเลย
ผมจกไว้หน่อยหน่อย
ไม่ได้คนจก ตายสดน้ำไม่ได้เลยวันนี้ อืม เอ้ย
นำพี่ไปใต้มา
เรียงว่าลีน่าจังเลย โอ้ย
มันได้หายเพชรไง
ให้เยอะมากเลย อืม นวล สาม กินเหลือ ห้าสิบบาท พริกอ่านถ้าเขาทำมันลงทุนมากมั้ยนะ
จะใช้ได้มั้งวะ
เออผัดน้ำมัน ปรุงรส
ใส่ยังได้ไหมไอ้ น้ำพริกเผา
จอย
หืม
จอย อ๋อโคตรมาเลย
ที่ว่าเดี๋ยวไปปั่นจักรยานผ้าที่ว่าติดไอ้ มันดีเซอร์ยังเจ๊ไม่ได้ซักเตีย ไม่ซักยังอ่ะ
ไม่มัน อืมก็ไปมันกินน้ำ แต่เพื่อนมันลงกินนะ เฮ้ย อุ้ย ไปแล้วทุกครั้ง